สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิรากันทวังนะคะ วันนี้เราจะพาไปท่องเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ใช้เวลาจากตัวเมืองไปถึงที่นั่นประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมของภาคเหนือเลยนะคะ ถือว่าจะเป็นของประเทศเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะคือจุดแรกนะคะที่เราต้องเดินเข้าไปนะคะ เป็นจุดจำหน่ายบัตรนะคะ เดี๋ยวเราซื้อบัตรปุ๊บเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เราก็มาอยู่ที่สวนเจ็ดสิบเจ็ดพรรษานะคะ เดี๋ยวเราขึ้นดูต้นไม้กันนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่พื้นที่ต้นไม้ที่หายากและเป็นต้นไม้เมืองหนาวนะคะ จะมีต้นไม้ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ต้นไม้ปรงป่านะคะต้นไม้ก่อหัวหมูนะคะ และต้นประดู่ป่านะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และสวนแห่งนี้นะคะ จะถูกล้อมรอบด้วยภูเขาค่ะ สังเกตได้ว่าจะมีภูเขาที่สูงที่สุดในอำเภอแม่ริมนะคะ คือดอยม่อนล่องค่ะ จะมีความสูงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าเมตรนะคะ ถ้าเราไปยืนอยู่ข้างบนนั้นนะคะ เราจะสามารถเห็นจังหวัดลำพูนได้หมดเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โรงเรือนกระจกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในนะคะว่าข้างในจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูโรงเรือนกระจกต่างๆข้างล่างนะคะจะมีสิบสองโรงเรือนค่ะเดี๋ยวตามลงมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะจะเป็นโรงแรกนะคะที่เราจะเข้าไปนะคะคือโรงพืชกินแมลงนะคะตามมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับโรงนี้นะคะจะรวบรวมพืชที่กินแมลงไว้นะคะตามเข้ามาเลยค่ะ ค่ะสำหรับพืชในนี้นะคะจะแตกต่างจากพืชทั่วไปนะคะเพราะพืชในนี้นะคะจะดำรงชีวิตด้วยการกินแมลงค่ะซึ่งแตกต่างจากพืชทั่วไปตรงที่ว่าพืชทั่วไปจะดูดซึมธาตุอาหารจากดินค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น หม้อแกงลิงนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือโรงเรือนกระจกของพืชชนิดต่างๆมีอยู่ สิบสอง โรงเรือนนะคะที่มีหลายโรงเรือนก็เพราะว่าเพื่อที่จะควบคุมอุณหภูมิอากาศและความชื้นเพื่อให้เหมาะสมตามสภาพของพืชชนิดนั้นๆค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับสถานที่ต่างๆของสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้เราจะเห็นได้ว่ามีพืชพันธุ์ดอกไม้ที่น่าศึกษาและเรียนรู้อีกมากมายทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สำคัญด้วยนะคะมีความสวยงามและยังได้ความรู้ด้วยสำหรับผู้ที่สนใจนะคะติดต่อดูรายละเอียดด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ